เอามีดมันหมุนช้าจังวะ
เร็วพอไหมเร็วพอไหม
โอ้โห โอ้ โยมันโคตรเร็วอ่ะ ไอ้ชอบท่าโยอ่ะ
บอกให้โยนทำอย่างนั้นได้ไอเราถือขวานทำไม่ได้
ชอบท่าหมุนมาเดี๋ยวเงยเดี๋ยวก้มเลย
โอ้
เรียกหมด
โอ้จบเลย
จบแล้ว
จบละฝนตก
งานเลี้ยงเลิกลาเลย
จบครับจบจบฝนตกกลับถิ่นเลย ไปนั่งเอา